สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม INSIDE กันอีกครั้งนะกับไอ้สองกับการผจญภัยหนีตายของเขานะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ เนื้อเรื่องกำลังชวนติดตามเพราะว่าไม่รู้อะไรเลย นี่แน่ ลดระดับน้ำเพื่อ อ๋อ เพื่อให้เดินได้ แล้ว แล้วไง มันขึ้นไม่ได้ก็ต้องเพิ่มระดับน้ำใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวกันนะ มันสูงพอ อ้าว แต่มันไม่สูงพอที่จะ เดี๋ยวกันนะ มันไม่สูงพอฮะ อ๋อ แต่ว่ามีฝั่งหนึ่ง ก็ยังว่า เอ้ย มันไม่สูงพอที่จะเข้าได้นะ ขึ้นได้ ขึ้นโซ่ได้ มันจะต้องมีอะไรให้เราทำ ซึ่งนั่นก็คืออะไร อึ๊บ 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 เปิด แล้วลงไป อ้าว ที่เดิมนี่หว่า ทำเพื่ออะไร นี่ นอกจากอันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เอ่อ เราจะทำยังไงก็ได้ให้ไปตรงนั้น หรือแข่งกับเวลา อาจจะใช่ฮะ รีบไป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  โห มันไปเร็วมากเลยอะ มันปิดเร็วมากเลยฮะ จะต้องมีส่วนเชื่อมโยงกับ เดี๋ยวนะ โซ่เนี่ยน่าจะปีนได้นะฮะ ผมว่านะ ถ้าโซ่ปีนได้มันก็จะต้องมีของที่ไว้ใช้กับโซ่ ซึ่งนั่นมีไหม ก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลย มีให้เราเดินกลับไป เพื่อกดปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง ยังไงนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเจ๊บ ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากกดสวิตช์ ใช่ไหมฮะ ใช่ นอกจากกดสวิตช์ทำอะไรไม่ได้เลย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เท่าที่ดู หรือว่าเราปีนขึ้นได้เลย อาจจะใช่ฮะ ไม่ใช่ คิดมโนไปเอง ไม่มีทางเลยที่กดสวิตช์ปุ๊บแล้วจะวิ่งทัน แค่ว่ายน้ำก็ไม่ทันแล้วเนี่ย เนี่ยปิดเร็วมากเลย ผมพยายามวิ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวกันนะ หรือว่าดำน้ำวะ เฮ้ย อาจจะใช่เว้ย ดำน้ำปิดหรือเปล่า แน่ <laughs> ไม่มีอากาศหายใจตาย เออเป็นไปได้เป็นไปได้รู้ละเข้าใจละรู้แล้วเข้าใจละ คือต้องเปิดน้ำปิดน้ำเปิดน้ำปิดน้ำก่อนแล้วก็เปิดน้ำแล้วก็ปิดน้ำอีกทีนึง แต่ตะกี้คือดำนานไปหน่อย หายใจไม่ออกตายซะงั้น โอเคให้น้ำมันขึ้นสูงก่อนนะฮะ แล้วเราก็มุดลงไปในน้ำมุดลงไปในน้ำ แล้วกดสวิตช์ แล้วขึ้นไป ให้ทัน ให้ทันเออนั่นแหละ โอ้โหมืดตื้อตื้อเลยทีนี้ เดี๋ยวนะ จะเจอหมาหรือเปล่าเนี่ยประเด็น เฮ้ยอะไรอะลังอะไรอะ เพื่ออะไร อ๋อโอเคจะต้องกลับไปที่น้ำเหมือนเดิมนะฮะเพื่อเอานี้ ไปถึงโซ่นะฮะผมก็ยังงงว่าโซ่มันต้องเอาใช้ได้สิประเด็นใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมถ้าผมคาดเดาไม่ผิดนะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้สิโอเค แล้วก็เปิดน้ำ โอเค โอ้โหเดี๋ยวลึกลักซับซ้อนใช้ได้ใช้ได้ ขึ้นจะขึ้นไง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทางมันก็ไม่ได้โดดยากเลยนะเฮียทำไมผมทำให้มันเหมือนโดดยาก ขึ้นไปขึ้นไปโอเค แม่ปริศนาใช้ได้ใช้ได้ต้องมีการคิดไตร่ตรองดีๆนะฮะ มีรถไฟด้วย รถไฟไปไหนไปโคราชหรือเปล่าไม่น่าใช่ เดี๋ยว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 มันสุดแล้วพี่ เออ จะโอ้กูเป็นสไปเดอร์แมนเลยทีนี้จะเอากูไปทำอะไร โอเค พอลงแล้วเหมือนจะต้องรีบไปฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็รีบไป เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหต้องค่อยๆหมุนด้วย หมุนทีละนิด อ่ะมาใจเย็นๆกัน ใจเย็นๆฮะใจเย็นเรื่องความใจเย็นขอให้บอกไม่มีอยู่แล้ว <laughs> เร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ไอ้กล้องสอดแนมนี่ก็เยอะเหลือเกินมันต้องการจับคนไปทำอะไรควบคุมเหรอ ต้องการแค่ควบคุมอย่างเดียวอ่ะอันนี้ไม่รู้นะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบมันมาอีกแล้วเดี๋ยวมันมาอีกแล้ว ไม่มีท่อนี่แย่เลย ยังไง โอเค เฮ้ยชึบ มันสุดอย่างเนี่ย ยังไม่สุดอีกเหรออุ้ยเกือบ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 นั่งหมุนตั้งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น เฮ้ยเจ็บ เฮ้ยเจ็บโอเค อู้ยังมีอีกเหรออุ้ยไม่ตันไม่ตันเดี๋ยว มีสองอันก็ไม่บอกกัน go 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 โอ้โหเดี๋ยวเห็นละเห็นละป้ายแดงต้องลงป้ายนั้นใช่ไหม เฮ้ยจะอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว โอ้นี่ให้เวลากูเยอะนะเนี่ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเสียว เกือบไปเร็ว ออกได้ไหมไม่ได้ เหมือนจะต้องลงข้างล่างหรือเปล่าโอ้ยจะโอ้โหเกี่ยวไว้เกือบไม่ทัน ไม่ใช่ก็ลงข้างล่างแหละจะเกี่ยวไว้ทำไม เออเจ็บ <laughs> เฮ้ยจะ โอ้โหสูงอยู่นะเนี่ยตะกี้โดดไปแบบไม่จับโซ่ดีก็ถึงชีวิตเลยนะเนี่ย รถไฟอ่ะเป็นสถานีใต้ดินนะฮะของรถไฟสถานรถไฟใต้ดินสถานีรถไฟใต้ดินไม่ใช่สถานีใต้ดินรถไฟ โอเค ก็น่าจะเดินมาทางนี้นะฮะเป็นรถไฟ สถานีรถไฟร้างน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเอยังไงวะเนี่ย เหมือนมีไฟติดด้วยฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะลิฟลิฟนั่นหมาใช่ไหม แล้วจะวิ่งทันได้ยังไงวะเฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นมึงไม่เห็นกูหรอกกูเนียนเห็นไหมกูเนียนไปกระชากมึงไม่เจอกูหรอกเฮ้ยสบายเว้ย ไม่ใช่มันถึงตรงนี้มันวิ่งมาเนี่ย วิ่งวิ่งไปไหนอะ <coughs> ยังไงอยู่ในน้ำเองก็ตามมาไม่ได้เอ๊ะจำได้ว่าช็อตแรกมันก็ว่ายตามน้ำมานี่หว่า ยังไง อุ้ยหมามาหมามาหมามาปลากินมด มันว่ายน้ำตามมาด้วย เดี๋ยวนะ เฮ้ยจะกูดำเลยกูดำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอหมานรกหัวกูเป็นหนังเรื่องจะหนังจระเข้เลยเดี๋ยวกู กูวิ่งละไอ้น้องไอ้สองกูไปละเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจะปะช่วยเฉียวเฉียว โอ้รอดสักทีเดี๋ยวยังไม่รอดเดี๋ยวกูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียจังหวะเสียจังหวะเสียจังหวะเดี๋ยวเสียจังหวะอยู่ เฮ้ยจ้ะ เหมือนจะต้องล่อหมาหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เร็วๆสิ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวมันมานู่นแล้ว มันมานู่นแล้วเฮีย เฮ้ย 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 จะเบิด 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 ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง ไอ้หมาโง่ กูปีนรอเลย หมามึงเหมือนจะทะลุ กำแพงมุงลวดมาได้นะ เดี๋ยว มันยังไม่เสร็จ เดี๋ยว รอบนี้มันมาเร็ว รอบนี้มันมาเร็ว ว้าว เดี๋ยวไอ้หมาโง่ ไอ้หมาโง่ ฮะ กูปีนรอเลย <laughs> เดี๋ยวนะ อีกตัวนึงไปไหน เดี๋ยวมันวิ่งมาไม่ครบ เดี๋ยวมันจะมาหลอยอีก เออ ไปได้แล้ว โอ้ยสบาย นี่ ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง ไอ้หมาโง่ มึงอย่าทะลุมานะ กูไม่มีทางหนีแล้ว โอเค แน่ แม่ ใช้ทางลัดไปเกินไปนะเนี่ย โอเค ต้องลงนิดนึงฮะ โอเค แม่ตะกี้ลุยทางลัด <laughs> ไปเร็วเหลือเกิน จะโอ้โห ต้องมูฟเมนต์นิดนึงฮะ ไอ้เดี๋ยวนะ อย่างนี้จะไม่มีคนเห็นแล้วเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มีเรือด้วย เรือดำน้ำ ใช่เปล่าวะ พี่ยืน พี่นั่งอย่างนี้ พี่ มันไม่เห็นพี่เหรอ ไอ้สอง เดี๋ยวมึงเห็นกูนี่ <laughs> ก็อย่างว่า มึงไม่เห็นกูเหรอ มึงเห็นกูนี่หว่า เดี๋ยวนะ หลบในความมืด มันต้องไม่เห็น กลืนไปของความมืด ข้าคืออัศวินรัตติกาล แบทแมน มนุษย์ค้างคาว ชอบค้างคืนบ้านเพื่อนฟรีๆ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วกระจกอย่างนี้มันไม่เห็นแล้ววะนี่เฮ้ย ใช้จังหวะนี้เป็นประโยชน์ โกยละกู โกย โกย อย่าเหลียว อย่าเหลียวเยอะ อย่าเหลียวเยอะ เสียว เฮ้ยเจ้า โอเค โอ้โห ขโมยอย่างนี้เลย กูนึกว่า จี ที เอ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ มี มีอะไรไหมเนี่ย ลงมาเรื่อยๆนี่ ให้ลงมาเพื่ออะไร อ๋อ มีอันนี้ด้วย ให้ทำอะไรกับมันนะ มี มีเร่งเครื่อง อ๋อ มีเร่งเครื่องแล้วไม่ไปอ่ะ อ๋อ โอเค อ๋อ เร่งเครื่องต้องมีทิศทางด้วย เดี๋ยว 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 ข้างล่างวะ น่าจะข้างล่างนะ โอเค โอ้โห คราวนี้จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล โอเชียนมาก คือนี่คือให้ลงใช่ไหม มุมกล้องอย่างนี้นี่คือให้ลงใช่ไหม อ่ะลงก็ลง ลงเปล่าวะ ไม่ น่า น่าจะลงอ่ะ โอ้โห เออ อะไรอ่ะ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นรอยแตกแล้ว อยู่นี่อ่ะ ฟึบ นี่ โอเค พุ่งชนบ่อยๆอย่างนี้ เรือดำน้ำไม่พังเหรอวะ เดี๋ยวนะ ในน้ำมันจะต้องมีตัวเชี่ยอะไรแน่เลย ผมเชื่ออย่างหมูยังหมูโดนปรสิตใช้ตูดยังมาพุ่งชนเราตายได้เลย ฮะ เดี๋ยว ใช่นี้หรือเปล่า เหมือนจะมีอะไรฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ มีรอยแตกแฮะ อ๋อ ไม่ได้ฮะ มีโครงเหล็ก เดี๋ยว มันปิดหรือมันเปิดอยู่เนี่ย เดี๋ยวไม่ได้จะอันนี้เลย เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่ามีอะไรนะฮะ สำรวจทางกันนิดนึง ไม่มีอะไรฮะ เป็นทางตัน เราไปดูข้างล่างกันดีกว่านะฮะ ว่ามีอะไร โอ้โห เดี๋ยวกันนะ มันก็ไม่มีอะไรนะ ใช่ไหม หรือว่าจะต้องมีข้างล่างไปอีก เดี๋ยวต้องลองดูกัน ว่ามีหรือเปล่านะฮะ ไม่มีนะฮะ ปริศนาอยู่ที่ห้องนี้แล้วฮะ ไม่มีทางอื่นแล้ว ใช่ไหมวะ น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ สำรวจดูไปก็ไม่เสียหายนะฮะ ไม่มีฮะ แปลว่าปริศนาอยู่ห้องนั้น ประเด็นคือ แก้ยังไง <laughs> เกี่ยวกับสวิตช์อะไรหรือเปล่า เอาไฟส่องดูก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ อ่า ชนไปเพื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเจ๊งก่อนนะนี่เฮ้ย เฮ้ยจะ อ๋อ นี่มันปิดอยู่ แต่พุ่งได้ เอาแล้วเปิดไงอ่ะ ประเด็นคือเปิดยังไงอ่ะ มันจะต้องมีส่วนที่เป็นสวิตช์เปิดประตูดิ เอ๊ะ หรือเราจะต้องเป็นคนเปิดสวิตช์ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ไหมวะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยว ตอนเราต้องเป็นคนเปิดสวิตช์ ขึ้นไม่ได้ มันจะไม่ขาดอากาศหายใจตายเลยนะเฮ้ย โอ้จริงว่ะ จริงจริงจริง เอือกแล้วเนี่ย เอือกที่สองแล้วเนี่ย เอือกที่สามแล้วเนี่ย ไม่ได้ฮะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ประเด็นคือจะเปิดตู้มันยังไง เอ้ย จะเปิดยังไง เดี๋ยวกันนะ มันจะต้องมีทางที่เปิดได้ อ๋อ เดี๋ยวกันนะ เราลอดช่องไปได้หรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่ายานลอดช่องไปไม่ได้ เราลอดช่องได้ อ๋อ นี่ไง ก็งงว่า เอ๊ะ ยานมันไปไม่ได้นะ คือต้องมาเปิดสวิตช์จากฝั่งนี้นะฮะ ถ้า ถ้าที่คาดเดาอะนะ เพราะว่าเรือดำน้ำเราผ่านตรงนี้ไม่ได้ ว่าสวิตช์มันก็อยู่ไกลเหลือเกิน อยู่ไหนเนี่ย เชือกใช่ไหม เชือกใช่ไหม เฮ้ยจะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นไปจะเจออะไร ฟึบขึ้นไปแล้วเจอสวิตช์ มองหาสวิตช์ แล้วเปิดยังไงประเด็น อันนี้ลงน้ำเหมือนเดิม แปลว่าจะต้องขึ้นไป นี่ฮะ ศูนย์สอง น่าจะเป็นสวิตช์ของ เดี๋ยวกันนะ มันจะต้องมีอะไรตามมาแน่ กดแล้ววิ่ง กดแล้ววิ่ง เฮ้ยจะ เฮ้ยจะ เฮ้ยชวับ โอ้โห เดี๋ยว กูว่ากูโดดแม่นแล้วนะ มึงกระแทก มึงไม่หล่นลงไปแล้ว เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเป็นทางที่อันนั้นเรา เราทำอะไรไม่ได้ เราจะต้องวิ่ง เอาแล้วจะต้องวิ่งหนียังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ จะต้องซ้อมนิดนึง คืออย่าโดด อย่าโดดเคว้ง คือโดดลงไปเลย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เท่าที่คาดเดา เพราะว่าตรงนี้เปิดไม่ได้ พยายามเปิดแล้วไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห นี่ไม่ต้องตายพิสูจน์เลยเนี่ย กูกดกูวิ่งละ วิ่ง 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 มันมานู่นแล้ว เฮ้ยจะไม่ต้องโดด กูไปอย่างนี้เลย เฮ้ยจะปุยจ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 ุย นี่ถือว่าใช้ได้ยัง ไหนดูดิ ว่ายไปดูดิ สวิตช์เปิดยัง น่าจะเปิดแล้วมั้ง ยังไม่เปิดฮะ เดี๋ยว ผมทำอะไรพลาดไปเหรอ ไหนดูซิ ผมทำอะไรพลาดไปฮะ ก็ไม่น่าพลาดนะพูดตรงๆไม่น่าพลาด เดี๋ยวต้องลองขึ้นไปเช็คดูฮะว่าผมทำอะไรพลาดไป สวิตช์ก็น่าจะเปิดแล้วสิ ก็ผมกดสวิตช์หรือผมกดแค่ประตูเปิดสินค้าอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไต่ขึ้นไปดูนะฮะ เฮ้ยเจ๊บ โอเค มีอะไรเหรอ มันจะต้องมีอะไรอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันก็คือ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่จะต้องขึ้นไปอีกเหรอ เอาอะไรอีกแล้วเนี่ย กดได้ไหม เพื่ออะไร พุ่งเหรอ หรือเปล่า เฮ้ยชูแวบโอ้โห มีอย่างนี้ด้วย โอ้โห อ้อมไกล อ้อมโลกมากในการเปิดสวิตช์สวิตช์เดียว แล้วไง ไม่รู้ว่ามัน เราอยู่ใต้ดินใช่ไหม แล้วสรุปคือเราอยู่ใต้ดินใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยชุบฟบฟึบเดี๋ยวต้อง เอ ซี โอ สักหน่อยฟึบวับ ชวับวายสวับนี่ฟึบฟับฟุบฟิบฟับฟุบฟับโชว์ภาษาอะไร เอาโอเคกดสวิตช์ได้ละ ผมมาไกลเหลือเกินเฮ้ยจะนี่โดนอย่างนี้เลย ว่ายไปว่ายไป ว่ายไปว่ายไปโอเคอุ้ยเฮียเฮียนั่นอะไรอ่ะเดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะเดี๋ยวกูเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นเกมสยองขวัญละ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ โอเค โอเค ขึ้นข้างบนก่อนฮะโอเค ก็ไว้พบกันต่อไปคลิปหน้าแล้วกันนะฮะกับ INSIDE นะว่าจะเป็นยังไงต่อไปกับการวิ่งหนีล่าตายของไอ้สองนะสายยันสวัสดิ์ครับ